สวัสดีค่ะ JK โนพาทุกท่านมารับชมสวนทุเรียนแปลงสวยอีกแล้วนะคะ บรรยากาศดีๆค่ะ อยู่กันที่ ตำบลบ่อเจริญ อำเภอขลุงนะคะ จังหวัดจันทบุรีค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ติดกับ ช่องน้ำสาธารณะนะคะ ก็เป็นลำรางน้ำนะคะ บนพื้นที่ค่ะ เป็นที่ดินโฉนดนะคะ แปลงสวยบรรยากาศดีเลยค่ะ สวนทุเรียนพร้อมบ้านนะคะ พิกัดบ้านบ่อเจริญ อำเภอขลุง เนื้อที่ 8 ไร่ 1 งาน เจ้าของปรับลดราคาพิเศษด้วยนะคะทุกท่าน จากเดิมราคา 8.5 ล้านบาท ปรับลดราคาพิเศษค่ะ เหลือเพียง 6,200,000 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นที่ดินโฉนด บ้านหลังเล็กๆนะคะ บรรยากาศดีๆ มีสระน้ำ มีไฟฟ้า ภายในสวนก็มีต้นทุเรียนหลายต้นเลยนะคะ พื้นที่กว้างค่ะทุกท่าน 8 ไร่ 1 งานนะคะ ที่ดินโฉนด สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมและนัดชมพื้นที่จริงนะคะ ติดต่อไปยังเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยค่ะ มี 2 เบอร์โทรนะคะสำหรับช่องทางการติดต่อผู้ที่ขายที่ดินแปลงนี้นะคะ JK โนเพียงมาแนะนำให้ชมค่ะ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะคะ มาแนะนำให้ชมกันเท่านั้นค่ะ แต่ก็จะใส่รายละเอียดพร้อมกับเบอร์ติดต่อผู้ขายไว้ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านที่สนใจ สำหรับในวันนี้ต้องลากันไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ